แล้วจิตวิญญาณทั้งหลายเมื่อผ่านพ้นกรรมนั้นกรรมนั้นไปแล้วก็จะผ่านเข้าเข้ามาหมุนตัวเข้ามาสู่การสร้างคุณงามความดี ถอดถอนออกตนออกไปได้โดยลำดับเหมือนกับแม่น้ำสายต่างๆที่ไหลรวมเข้าไปสู่มหาสมุทรทะเลหลวง เมื่อสร้างคุณงามความดีด้วยความตะเกียกตะกายด้วยความเชื่อถึงใจแล้วแล้วโดยไม่หยุดสามารถจะถึงวิมุตติพระนิพพานได้ ได้โดยทั่วถึงกัน จิตวิญญาณที่กิเลสมันว่าตายแล้วสูญตายแล้วสูญซึ่งซึ่งมันซึ่งซึ่งก็เกลื่อนโลกธาตุอยู่นี้ จะ ค่อยหมดไปหมดไปเข้าสู่จิตตวิมุตติถึงขั้นวิมุตติมหาวิมุตติมหานิพพานไปโดยด้วยกันเป็นผู้สิ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง ไม่มีสิ่งใดเหลือเลย